กัดนะ
อืม ทุกคนเน่ชอบกัดหนูอ่ะ ทำไมไม่ได้ชอบกัดหนู
ต้องดีใจนะเพราะว่าเนเน่ไม่ได้กัดใครซีโซ
เดี๋ยวนะ ต้องดีใจ ที่โดนเนเน่กัด
ใช
เพราะว่าไม่ได้กัดใครจีซัว
่ เย็บ
ดีแล้วเว้ยเนเน่ ดีแล้วเว้ย งง กัดคืนบ้างได้ ทุกคนช่วยด้วย
เนเน่ต้องโดนช่วยเนเน่ต้องขอให้ช่วย เนเน่ต้องขอให้ทุกคนช่วย
ทุกคนดูนี่ โอ้ยทุกคนดูนี่เอาอีกแล้วอ่ะ
ทำก่อนช่วยไม่ได้
ดูดิเอากินสบายใจเลยอ่ะ โอ้ยเจ็บ
โหยสภาพ
โอ้ย ทุกคนดูดิเป็นรอยเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นรอยเนี่ยรอยฟันเนเน่ชัดๆเนเน่ดูดีๆไอเน่ดู
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เน่เห็นไหม ทุกคนดูดิมันเป็นรอยฟัน เฮ้ยหนูเจ็บแล้วก็ ร้องไห้ละ
เรากัดแรงเหรอเนี่ย
ตอนนั้นแหละไหล่ฉันเป็นรอยเลย ไม่ได้ไหล่โดนจอนะไหล่โดนกัดจ้า แบบแล้วมันแบบเอ๊ะทำไมมันเจ็บๆวะพอเปิดดูปุ๊บ <laughs> เป็นรอยแบบรอยฟัน เห็นไหมเนเน่ชอบกัดหนู กัดแรงด้วยอ่ะ เนเน่เป็นหมาเหรอ เนเน่ชอบกัดมือกัดแขนกัดไหล่ กัดหมดเลย ชอบกัดมาก โอ้ยคนดูดิเป็นรอยเลยอ่ะ มีโอโอหน่อย เนเน่ชอบกัดเราอ่ะ คือถ้าเรางอนปุ๊บนะ เรางอนเมื่อไหร่กัดเลย ถามว่ากัดแล้วหายงอนไหม วิธีง้อของเนคือกัดพี่มาเหรอ เขาเรียกว่า กัดไปงั้นแหละ กัดทำไมก็ไม่รู้ บาย บายพี่เนม
เน่เน่
เนเน่ หน้าเหมือนโดเรมอน
กล้ามขึ้นเยอะเลย